นี่คือ Ford Ranger ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งรูปลักษณ์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมรถกระบะขนาดกลางคันนี้พร้อมลุยทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย ตั้งแต่ด้านหน้าจะเห็นได้ถึงความแข็งแกร่งด้วยกระจังหน้าดีไซน์ดุดัน ไฟหน้าเลดทรง C-clamp และฝากระโปรงหน้าที่ออกแบบใหม่ให้ดูบึกบึน รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีช่วงล้อกว้างขึ้นและตัวถังที่ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นด้านท้ายตกแต่งด้วยไฟท้ายทรงทันสมัยและฝากระบะที่มีคำว่า Ranger แบบนูนเด่นชัด เครื่องยนต์มีให้เลือกหลายแบบรวมถึงเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสาม ลิตร EcoBoost Turbo ที่ให้กำลังแรงแต่ประหยัดน้ำมัน สำหรับผู้ที่ต้องการความแรงเป็นพิเศษ ยังมีรุ่น Ranger Raptor ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ วี หก Turbo คู่มอบพลังขับเคลื่อนที่เร้าใจพร้อมลุยทุกเส้นทางและรองรับการลากจูงได้อย่างมั่นใจ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะพบกับการออกแบบที่หรูหราและล้ำสมัย วัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังเย็บประณีตและพื้นผิวแบบสัมผัสนุ่มให้ความรู้สึกเหมือนรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลช่วยให้ผู้ขับขี่เห็นข้อมูลได้ชัดเจนและใช้งานสะดวก ตรงกลางคอนโซลคือหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่สูงสุดถึง สิบสอง นิ้วมาพร้อมระบบ Sync รุ่นล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย รวมถึงระบบกล้องรอบคันที่ช่วยให้จอดรถหรือถอยหลังในพื้นที่แคบได้อย่างมั่นใจ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Ranger ปี สองพันยี่สิบห้า ก็จัดเต็มไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติทุกอย่างออกแบบมาเพื่อให้คุณขับขี่ได้อย่างปลอดภัยและสะดวกสบาย สำหรับสายลุย Ford Ranger มีขุมพลังและฟีเจอร์ออฟโรดครบครัน ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อระบบบล็อกเฟืองท้ายโหมดการขับขี่แบบออฟโรดและช่วงล่างที่รองรับแรงกระแทกได้ดี รุ่น Raptor จะยิ่งสุดไปอีกขั้นด้วยโช้คฟอกยางออฟโรดและแชสซีที่เสริมความแข็งแกร่งเพื่อรองรับการลุยความเร็วสูงในเส้นทางวิบาก กระบะท้ายยังออกแบบมาเพื่อใช้งานได้หลากหลาย ทั้งจุดยึดสัมภาระปลั๊กไฟในกระบะและฝาท้ายที่สามารถใช้เป็นพื้นที่ทำงานได้ ความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง เจ็ดพันห้าร้อย ปอนด์เรียกได้ว่าเป็นทั้งรถทำงานและรถลุยที่ครบเครื่อง Ford Ranger ปี สองพันยี่สิบห้า ได้ยกระดับรถกระบะให้กลายเป็นพาหนะที่ทันสมัย หรูหราและพร้อมผจญภัยในทุกสถานการณ์ไม่ว่าคุณจะซื้อรถคันแรก หรือกำลังมองหาการอัปเกรด Ranger ใหม่คันนี้ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณอย่างแท้จริง หากคุณต้องการให้ใช้สำนวนแบบเป็นกันเองมากขึ้นสำหรับ YouTube ให้ฉันปรับให้อีกได้นะครับ